เดือนเมษายนสำหรับชาวราศีเมษผู้ที่เกิด สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม เรื่องการงานตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวา ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีมังกรอยู่ สอง ปีครึ่ง ส่งผลต่อเจ้าเรือนตนุกรรมะ ซึ่งเล็งเป็นเกษตร หมายความว่าจะเป็นคนขยันขันแข็ง ประกอบสัมมาอาชีพการงาน เคร่งเครียดเอาจริงเอาจัง มีโชคชะตาตำแหน่งที่ดีเด่นในการงาน การบริหาร การปกครอง และมีชื่อเสียงกิตติยศ แต่ต้องทำด้วยตัวเองนะครับ สำหรับเรื่องการเงินและคู่ครอง ตั้งแต่ สิบเก้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีมีนเล็งเป็นวินาศ ได้อยู่ในตำแหน่งมหาอุด ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องกระทบกระทั่งกับคู่ครอง และหลังจากวันที่ สิบสอง เมษายนถึง หก พฤษภาคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษเล็งเป็นปัตตนิตนุ สำหรับคนที่มีคู่ครอง คู่ครองจะช่วยส่งเสริมวาสนา ส่งเสริมชื่อเสียงเกียรติยศ โชคดีจากหุ้นส่วน ทั้งหุ้นส่วนชีวิตและหุ้นส่วนธุรกิจนะครับ สำหรับเรื่องโชคลาภ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน ถึง สามสิบ มีนาคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภอยู่ยาว ถึงมกราเอ่อถึงมีนาคมปีหน้านะครับ ก็คือ สิบสอง เดือนประมาณนั้น ส่งผลเจ้าเรือนลาภกดุมภะทำนายว่าชาวราศีเมษจะประสบความสำเร็จในด้านการเงินมีโชคลาภและผลประโยชน์ต่างๆ ในการทำมาหากิน มีช่องทางในการทำมาหากิน มองเห็นช่องทางนะฮะ ได้รับผลประโยชน์จากงานการงานเสี่ยงๆ เช่น งานอบายมุข งานสีเทาๆ หรือการพนัน จะได้โชคลาภแบบฟุกๆ จากการเสี่ยงดวง ได้ผลกำไรจากการลงทุนแบบไม่คาดฝัน เรื่องที่ไม่น่าคาดฝันก็จะเกิดขึ้นเสมอนะครับ และเดือนเมษายนยังมีดาวอาทิตย์ย้าย สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายนย้ายเข้าสู่ราศีมีนเล็งเป็นปุตตวินาศ หมายความว่าบุตรบริวารหุ้นส่วนจะนำเรื่องเดือดร้อนยุ่งยากมาให้ ช่วงนี้ก็ระวังหน่อยนะครับ และหลังจากวันที่ สิบสี่ เมษายนถึง สิบห้า พฤษภาคมดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษเล็งเป็นปุตตตนุก หมายความว่าชาวราศีเมษจะถูกแวดล้อมด้วยบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชา จะส่งเสริมให้มีวาสนาดีมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีโชคดีจากการเสี่ยงโชค สรุปชาวราศีเมษในเดือนเมษายนนะครับ จะมีโชคทางการงานมีเกียรติยศชื่อเสียง จะได้โชคลาภแบบฟุกๆ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง และงวดนี้ในเดือนเมษายนนะครับ ก็มีเลขหนึ่ง สาม สี่ หก แต่สำหรับใครที่สนใจ ที่จะมองหามาเสี่ยงโชคนะครับ ผมก็อาจารย์วัดทักษาพารวย ก็ทำทุกงวดสำหรับหวยรัฐบาลวันที่หนึ่งและวันที่สิบหก อยู่ในเพจ ชมรมคนรู้ดวงนะครับ ก็ขึ้นไว้ที่หน้าจอก็ติดตามได้ในเพจ ทุกงวดนะครับ วันที่หนึ่งวันที่สิบหก สำหรับหวยรัฐบาลนะครับ ก็ไปดูกันได้ สำหรับเดือนเมษายนชาวราศีเมษ ก็สวัสดีครับ